สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้สระลงนี้ไหม ลึกแต่ว่า ประมาณ5 เมตร ตักแบบสุดบูมไปเลย เต็มแล้วครับ แบบนี้เปลืองเชื้อเพลิงแน่นอนครับ เดี๋ยวเราอยู่มุมบนดีกว่า ตรงนี้ก็ต้องมาแต่งเคลียร์ให้เขานะ สระค่อนข้างจะลึกครับ เขาบอกว่า เขาจะขยายถึงฝั่งโน้นครับเดี๋ยว เมษาก่อน ค่อยคุยกันครับ ก็คือเอาเทปากบ่อนี่แหละ ไม่ได้เอาดินไปขายที่ไหน เจอฟันปีศาจครับ งานมา2งานแล้วครับ งานขุดสระ8ลูกกับตรงนี้ด้วย ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เราน่าจะติดใจฟันปีศาจแล้วแหละ <laughs> เพราะว่ามันไม่ต้านแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงครับ ถ้าลอกนาเดี๋ยวเราเอาฟันแบนๆมาใส่ แต่ทีนี้ลอกนาไม่มีแล้วครับ หายาก คันสุดท้ายครับ น้องนัดล้ำซิ่ง <laughs> หรือว่าดัมซิ่งอะไรประมาณนี้แหละ โอ้ยยืนหมิ่นมากเลย ปรึบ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  ถอยหน่อยนั่นแหละลูกพี่ เดี๋ยวมันจะสไลด์ ลึกด้วยอ่ะ อันนี้ยังไม่ขุดเต็มลูกนะ อยู่ตรงนี้อีกประมาณ2งานครับ เจ้าของบอกว่าไม่ขายดินให้ครับ เอาไว้ ขุดแล้วก็ ถมที่ของตัวเองเดี๋ยวนี้หาดินยากครับถ้าเอาดินมาจากข้างนอก โซนนี้ไม่ต่ำกว่า300ครับ ไม่ต่ำกว่า300ดันพร้อมก็330 บาท ประมาณนี้ครับ สุดท้ายแล้วครับ เก็บงาน ตรงนี้ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ครับ ไปแล้ว จบแล้วครับ